สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับผม Boy Excavator นะครับ ภารกิจลอกสระเก่านะครับ ของเสี่ยหมูวังทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมโคกกระทะคว่ำนะครับ โคกกระทะคว่ำนะ <laughs> โคกกระทะคว่ำกระทะแบนมันมันแตกต่างกันยังไงนะครับ กระทะคว่ำมันทำยากนะครับ สำหรับคนขับนะฮะต้องใช้สมาธินะครับ ส่วนกระทะแบนเนี่ยมันทำเร็วนะครับทำเร็วทำแบบเดียวนะครับทำง่าย แต่มันดีตรงที่ว่ากระทะคว่ำนี่คือมันดีต่อชาวเจ้าของนะครับ เวลาทำงานตัดหญ้า นะครับ เวลาขึ้นไปใส่ปุ๋ยหรืออะไรเนี่ยมันขึ้นง่ายนะครับ นะมันไม่เป็นเหลี่ยมนะครับมันเป็น slope ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ากระทะแบนเนี่ยมันมันเป็นเหลี่ยมนะครับ นะฮะ เนื้อที่รวมๆแล้วก็สิบไร่นะครับ เป็นกระทะคว่ำ เกือบหมดนะครับ ตรงนี้ตรงคันสระมันเป็นสระเก่านะหลายๆคนได้ดูคลิปนะครับดูคลิปก่อนหน้าที่ผมลงนะฮะที่เป็นหลอกเลนหลอกอะไรถ้าผมไม่ได้พูดหรอกให้เมียผมถ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสระเก่านะครับเลนเยอะมากนะฮะขี้เลนเยอะมากจับปลาไปได้โอ้โหเยอะมากปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เขากำลังเติมน้ำบาดาลใส่อยู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเข้าสู่เดือนนี้นี่แห้งแล้งจัดเลยนะครับ ส่วนบางสวนเนี่ยซื้อน้ำไปเติมนะครับ ซื้อน้ำไปเติม นะฮะ ถ้าไม่มีน้ำบาดาลนี่แย่นะครับ ชาวสวนนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมนะครับ เพราะว่าแต่ละปีนี่ความอ่า มันแล้งไม่เท่ากันนะครับ บางปีแล้งน้อยนะฮะ บางปีนี่ฝนจะกระปิดกระปอยนะครับ จะตกตลอดนะ แต่คือมันไม่ให้น้ำแห้งแบบนี้นะฮะไม่เหมือนปีนี้ปีนี้แห้งแล้งจัดนะครับ แห้งแล้งจัด นี่ เลนส่วนเลนเราก็เอามาฝังไว้นี่นะครับ แล้วก็ดินกบทับหน้านะฮะ ส่วนตรงนั้นเนี่ยคือมันดันดันไปแล้วมันไปโผล่มันไปปูดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลย เหลือไว้ตรงนั้นนะฮะให้มันแห้งให้ดีๆ แล้วค่อยมา แมคโครเล็กมาจัดการเอาเองนะครับ เพราะว่าเขามีแมคโครเล็กนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปสถานีต่อไปนะครับ ไปโผล่ไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะ แต่คงจะไม่ได้เข้าเมืองเข้าอะไรหรอก เข้าป่าเหมือนเดิมแหละนะครับ ดินเข้าไป โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ